มันหักยาก ไฮสปีดสู้ไม่ได้ ไฮสปีด
สั่งมาจากต่างประเทศหมดแล้วพี่
ใช่
พวกดอกสว่านพวก
วันนี้ ให้หลานซื้อมาให้อ่ะ อาจจะมีเนี่ย
อะไรพี่
อ่ะ
ดอกสว่าง
ใช่ เดี๋ยวคุณนี้จะไปแว่นนู้นนี่ขอไปแชร์ก่อนนะ โอเคเปล่า
พรุ่งนี้
งวดนี้
ผมก็จะเปียอีก
ไปกับเพื่อน
เจ๊
แต่ไปสตาร์ทรถของหน้า
พรุ่งนี้ขอไปแชร์ เจ๊จ่ายเท่าไหร่
อ๋อแชร์เหรอ เหรอ
แต่เล่นทั้งสามมือนี่ตีทั้งมือเลย เรียกมีแค่สองมือ ก็คือว่าครบ15แล้วพอฮะประมาณ20เนี่ย
เออ17 มือไม่ใช่เหรอ
ดอกเข้ม
20
อ้าวเหรอ
ไม่รู้เหรอ ก็บอก20มือแล้ว
มาเพิ่ม3เจแดง2
เหรอ
มาเพิ่ม1
แต่ไม่แน่สีแดงอย่างเงี้ย
ครับผมก็ว่าอย่างนั้น
ผมจะไม่ครบเลยของผมยังไม่ได้เลยอะ
แล้วแกบอกว่าไงรอบหน้า
รอบหน้า
แต่ผมว่าแกยังไม่เอา
แกเอาไปแล้วไงรอบแรกรอบ
ไม่มันได้อยู่พูดถึงสามไม่รู้มัน
แกก็จะบอกว่า ก็บอกแกก็จะบอกว่า บอกไว้แล้วรอบหน้า ก็รอบนี้ยังไม่ได้ก็ไปเรื่อยๆก่อน
เวลาจะต้องเปลี่ยนถึง3 3 3 9นะ เพื่อน39นะโอเคนะ ผมจะเปลี่ยน37เอา
ผมไม่ส่งแล้วกัน
ฮะ
ผมก็ส่ง เหมือนเดิม200
ใช่ผมอยากพี่เปลี่ยนให้
เขาไป35ผมเปียเล่นๆเฉย
อาแปะ เดินดีๆอาแปะ โอ้ยโอเคตก จะปีนขึ้นเดินขึ้น โอ้ เนี่ยโอ้
แต่พอแกขึ้นไปนอนก็เลย นอนได้
อาจจะตามมาไม่มาเหรอ
เข้าเวรครับ
เมื่อวานเข้าเนี่ย
ไม่เข้าวันนี้เวรแก
วันเด็ดตั้ง
มีวินมันโตอีกอย่างเนี่ย ฮะ
วันตัวแรกก็ยังพอดีอยู่
จะว่าโตอย่างนี้
เค็มไหมพี่ดิ
ไม่เห็น
มีวิน
บ่เก็บนะตัวแรกบ่เก็บนะ
จะว่าโตอย่างนี้
หมด
หมดนั่นคือเป็นยังไง
มันนี่หมดปากกันสีอยู่ได้ครับ
หมดอีหยัง
โมโหมันคือหมดคือปวกไหม
ตัวเป็ดประหลาดเถอะ
แต่อยู่ ในโรงพยาบาลผมยังเห็น สิเป็นคือแมงเง่ากับบ่แมงงอดกับบ่แม่น
แม่นอยู่บ่ ตัวน้อยๆนะ
ปากมันจะเสีย
เหมือนตัวตุนเหรอวะ
มันคนอย่างใส่หลังมันไว้
ของซื้อ
หมกเข้มนะ
นี่มันคนเต็มหลังมันเลยนะเอียงนี่
โอ้
ใช่
อะไร
สัตว์ ประหลาด อ้าวมันขนใส่หลังมันอีกแล้ว เออมันหล่นออกจากหลังมันขนใส่หลังมันอีกเซย ตัวอะไรวะ เออ ตัวอะไร สัตว์ประหลาดโลกล้านปี
อ้าวก็เหรออ๋อ
กินข้าวกินแต่ปลาจริง
โอ้ยไม่เอา
กันหมดแต่กิน
นี่ต้องกินข้าวด้วยไม่เอาจะกลับไม่เอา จะกลับลองข้าวมันอิ่มนี่ผมจะกลับผมหมดเลยเนี่ย
กินได้
ต้องเอาข้าวด้วย
นี่ก็ตัว ใหญ่เลย
ตัวไหนใหญ่กว่าหมูหรือตัวแหลก กินไปกินมาซื้อแล้ว เอาเข้ามาเลย หาแล้วก็มี แค่สองตัวกินแล้วยังไง สามตัว
โอ้มันเอาอะไรมันขนใส่หลังมันหมดเลยเว้ย เศษเล็กๆน้อยๆมันขนใส่หลังมันไว้เลยเออ แปลกประหลาดดิ ตัวอะไรวะ นะขนแล้วครับนักขน
แปดนอน
เออขนใส่หลัง
แย่ไปไง
โอ้
ว่ามัน
ขนอะไรใส่หลังของมัน
อิ่มมันก็หา
มันมีวิน มันขนเศษอาหารถิ่มใส่หลังมันมาเบิ่งเบีย
เรากินต้อง
เหมือนนักแบก
แกไปของ
แจ็คแล้วเนี่ยมันแบกใส่หลังมันเต็มอัญญะเลยวะ
เยอะกินน้ำตาลแกส้มตำ เอาคืน
กินจนอิ่มแล้ว
แล้วมาเจอ แฟนตา ลวดเชื่อม
ไม่ใช่ละ ไตไม่ใช่ละ
ไหน นั่นแหละ
เดี๋ยว
ไม่กิน
<coughs> สักครู่
แดง
มัน
ตัวอีหยัง
เกือบเดือนอ่ะ
ฮะ
ไม่รู้ว่าตัวอะไร ไหนอ่ะ ไปไหนละ
นี่
เออ มันตัวอะไรเลย
ไอ้บ้อง
ไม่ใช่ มันเดินเดินเดิน เดินไวแท้ตัวน้อย ตัวอะไรเนี่ยเดินไวไว ชึบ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  ดูมันดูมัน มันขนขยะใส่ข้างหลังมัน
เวลาไม่เข้า
เออ
ใช่
โอ้โหสัตว์ประหลาดเอาเข้าไปในถุงแล้ว
นี่นอนหลับไม่ได้ตื่นเลย